ในเมืองซาเลมปี หนึ่งหกเก้าสอง คำพิพากษาเพียงประโยคเดียว อาจหมายถึงชีวิตของผู้คน และท่ามกลางความวุ่นวายของการล่าแม่มด ก็มีหนึ่งเสียงที่ไม่เห็นด้วยกับความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น เขาคือโธมัส แดนฟอร์ด ผู้พิพากษาอาวุโสวัย หกสิบเก้า ปี หนึ่งในคณะศาลที่มีหน้าที่ไต่สวนคดีแม่มดในเมืองซาเลม แต่ต่างจากใครหลายคน แดนฟอร์ดคือผู้ที่ยืนหยัดในความยุติธรรม เขาไม่เห็นชอบกับการไต่สวนอันโหดร้ายไร้เหตุผล และยังมีบทบาทสำคัญในการยุติเหตุการณ์อื้อฉาวในครั้งนั้น ในบอร์ดเกม Salem หนึ่งหกเก้าสอง เขามาพร้อมกับความสามารถที่ใช้งานได้ต่อเนื่องตลอดทั้งเกมเมื่อเขาวางการ์ดกล่าวหาผู้เล่นคนใดจนครบ หก ข้อกล่าวหา เขาสามารถเปิดเผยการ์ดไต่สวนของผู้เล่นคนนั้นได้ทันทีหนึ่งใบ แต่ถ้าผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นจอชเบอร์โรว์ด้วยอำนาจของเขาทำให้ใช้เพียง เจ็ด ข้อกล่าวหาจาก แปด ข้อกล่าวหาก็สามารถเปิดการ์ดไต่สวนได้แล้ว เป็นบทบาทที่เฝ้ามองด้วยสายตาแห่งความยุติธรรม และค่อยๆเปิดโปงความจริงทีละใบ แล้วถ้าคุณได้รับบทบาทเป็นโธมัส แดนฟอร์ด คุณจะเลือกเปิดเผยเพื่อหยุดแม่มด หรือเปิดในจังหวะที่ทำลายแผนของทุกคน และนี่คือโธมัส แดนฟอร์ด แห่งเมืองซาเลม บทบาทถัดไปจะเป็นใคร แล้วพลังของเขาจะเปลี่ยนเกมแบบไหน กดติดตามแล้วเจอกันในตอนต่อไปของ Salem หนึ่งหกเก้าสอง เพราะบางทีความยุติธรรมอาจไม่ได้อยู่ในมือของศาลเสมอไป